ขอพูดถึงเคียซ่าหน่อยผมไม่รู้ว่าเคียซ่าในซีซั่นเนี้ยจะได้ลงมากกว่านี้แค่ไหน หรือสุดท้ายบทบาทเขาก็จะเป็นแค่ backup แบบเนี้ยแล้วก็ได้ลงแค่บอลถ้วย เดี๋ยวรอ เอฟ เอ คัพลงเล่นหรืออะไรก็ตาม แต่หนึ่งสิ่งที่ผมมั่นใจเลยว่าเขาได้แน่ๆเขาได้ใจแฟนบอลลิเวอร์พูลอะเนี่ยขนาดแม่งแบบเป็นได้แต่แค่ตัว backup แต่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักขนาดเนี้ยเพราะอะไร เพราะในแต่ละนัดที่เล่นไม่มีนัดไหนที่ผมรู้สึกว่าเคียซ่าแบบไม่ทุ่มเทอะจะได้ลงแค่ห้านาที นาทีเดียวสิบนาทีสิบห้านาที หรือลงเต็มเกมในศึกคาราบาวครับแม่งเต็มที่ทุกนัด แล้วไม่ใช่แค่เรื่องของการเต็มที่อย่างเดียว ที่ผมรู้สึกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะชื่นชอบคือเรื่องของทัศนคติใช่ไหมครับ ไม่มีคำว่าแบบน้อยครั้งมากๆที่จะเห็นรู้สึกว่าเคียซ่าเล่นเพื่อตัวเองอะมีใครรู้สึกบ้างน้อยมาก คือมีมีอยู่บางนัดที่แบบผมเห็นเคียซ่ามันเล่นเพื่อตัวเองเพราะว่ามันก็หงุดหงิดแล้วเพราะเพื่อนไม่ค่อยส่งให้มันหรืออะไรก็ตามมันก็จะมีบางนัดที่มันมันเหมือนหงุดหงิดแล้ว แต่ว่าโดยองค์รวมถ้าแบบอย่างวันเนี้ยช็อตที่มันหลุดมาลูกนั้นด้านขวา ถ้ามันตัดเข้าในแล้วก็ยิงด้วยซ้าย คือมันเป็นคนถนัดยิงสองเท้าอะผมยังมองนะว่าลูกนั้นอ่ะมันเลี้ยงตัดเข้ามายิงเองยังได้เลยแต่มันไม่มันเปิดให้ซาร่าแต่ซาร่าก็ยิงเหินออกไปแบบงงเลยนะฮะหรืออีกลูกนึงก็หลุดขึ้นมาด้านขวาอีกทีนึงก็ยังตบเข้ามาตรงกลางให้กับอีซักแล้วสุดท้ายบอลมันย้อนไปนิดนึงอีซักก็เลยตัวมันเลยลงมาเล่นเกมรับกันหมดแล้วอีซักก็เลยไม่ได้ยิงที่จะสื่อก็คือ แม่งไม่เล่นเพื่อตัวเองเลยคือเล่นเพื่อตัวเองสักช็อตหน่อยโดยเฉพาะช็อตที่จ่ายให้ซาร่าถ้าเล่นเพื่อตัวเองผมว่าช็อตนั้นก็ไม่มีใครว่าเพราะว่ามันโล่งมากทางขวาตัดเข้าในแล้วปั่นด้วยซ้ายอย่างเงี้ยมีอาจจะมีลุ้นก็ได้เนี่ยผมชื่นชมเคียซ่าจริงๆแล้วแบบเห็นที่แฟนบอลร้องเพลงเคียซ่าปะลั่นเลยลั่นสนามเลยนะอืม หายากมากแต่ไม่รู้นะว่าจะยังไงอะแต่แม่งแบบแฟนบอลลิเวอร์พูลรักเคียซ่าไปหมดแล้วอะหมดหัวใจไปแล้วอะและขนาดแม่งเล่นอย่างนี้แม่งก็เดี๋ยวกักโปกลับมานะกักโปก็ได้ลงก่อนมันอยู่ดี